สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่เดี๋ยวได้เรียงให้ฟังกันนะครับวันนี้ทีเด็ดทั้งสามคู่เนี่ยอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกทั้งนั้นเลยนะครับไปเริ่มที่คู่แรกนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะคะตอนนี้ลีดต่อครึ่งลูกนะครับความน่าจะเป็นนะครับฟอเรสต์เนี่ยสถานการณ์ย่ำแย่นะครับทั้งผลงานทั้งสภาพทีมนะครับผลงานไปเตะนอกบ้านเนี่ยแพ้รวดสามนัดเลยครับเสียถึงเก้านะหนึ่งในนั้นไปโดนเวสต์แฮมนะครับศูนย์ประตูต่อสี่นะครับซ้ำตัวเจ็บเกือบสิบรายมองแล้วภาพรวมไม่กระเตื้องครับส่วนลีดผลงานก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนานะครับสิบห้านัดหลังชนะได้แค่สองนะครับแพ้ไปถึงแปดแต่ถ้านับเฉพาะเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยก็ยังพอมีจุดขายอยู่บ้างนะครับเมื่อเสียท่าครั้งเดียวตลอดห้าแมตช์หลังสุดแถมเสียท่าต่อทีมแกร่งอย่างแมนยูเท่านั้นนะครับเชื่อว่าวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอเจ้าป่าที่มาตรฐานไม่ห่างจากลีดเท่าไหร่นะครับโอกาสที่ลีดจะชนะวันนี้มีสูงกว่านะครับเพราะฉะนั้นที่ราคาครึ่งลูกนะครับวางไปที่บอลต่อลีดยูไนเต็ดนะครับคู่แรก คู่ที่สองครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับเยือนของแอสตันวิลล่าครับคู่นี้เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับราคาตอนนี้ เลสเตอร์ซิตี้ต่อปอครับความน่าจะเป็นวันนี้นะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยน่าจะมาเล่นด้วยโมเมนตัมที่ยอดเยี่ยมครับห้านัดหลังสุดชนะไปสี่นะครับยิงไปแปดไม่เสียประตูเลยนะล่าสุดบุกไปชนะเชลซีสองประตูต่อศูนย์นะครับประกอบกับเลสเตอร์เนี่ยสถานการณ์ย่ำแย่นะครับเจ็ดนัดที่ผ่านมาแพ้ไปหกเสียรวมกันสิบสองประตูเกมในบ้านก็พ่ายไปสองนัดติดนะครับแถมเพิ่งปลดกุนซือด้วยไม่รู้สภาพจิตใจพร้อมลงเล่นแค่ไหนนะครับอีกอย่างนะครับสี่ทริปหลังสุดที่วิลล่ามาเยือนสนามแห่งนี้นะครับแพ้แค่หนเดียวดังนั้นภาพรวมไปที่วิลล่าครับราคาปอลองที่วิลล่าดีกว่าครับวันนี้ คู่สุดท้ายครับบิ๊กแมตช์กลางสัปดาห์นะครับเชลซีเปิดบ้านรับเยือนของลิเวอร์พูลที่เวลาตีสองนะครับตอนนี้เชลซีต่อปอนะครับความน่าจะเป็นเนี่ยฟอร์มแย่พอกันทั้งคู่นะครับแต่ลิเวอร์พูลดูอาการหนักกว่านะเมื่อแพ้สามนัดรวดนะครับเสียถึงหกยิงได้แค่ลูกเดียวเกมนอกบ้านเชียร์ไม่ขึ้นครับสถิติชนะเกมตลอดเจ็ดทริปที่ผ่านมายืนยันได้ครับขณะที่เชลซีครับกลับมาเล่นได้ย่ำแย่อีกรอบนะครับล่าสุดโดนวิลล่าบุกมาทุบคาบ้านศูนย์ต่อสองนะครับเท่ากับไม่ชนะใครในบ้านมาสองเกมแล้วนะครับนอกจากนั้นปุ่มหลังเก่าๆที่หงแดงมาเยือนสนามแห่งนี้เนี่ยก็ไม่เคยเจองานง่ายครับไม่ว่าจะเป็นช่วงพีคหรือว่าช่วงไม่ดีนะครับโดยชนะกลับมาไปได้แค่หนเดียวจากห้าแมตช์หลังสุดนะครับยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันกำลังระส่ำระสายมองจากภาพรวมแค่เสมอก็เก่งแล้วครับ ราคาเสมอทรงนี้เชียร์ไปที่เชลซีดีกว่าครับคู่สุดท้ายไปที่เชลซีนะ จบแล้วนะครับสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่ลีดคู่ที่สองไปที่วิลล่าครับคู่สุดท้ายไปที่เชลซีครับ ขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ